กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระวันนี้ก็อยู่กับไอดีของน้อง 03 โซโลนะครับผมอยู่แต้ม 2896 วันนี้ผมก็จะพาขึ้นแดงไปที่นะครับผมก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็มาดูด้วยกันด้วยนะครับผมก็ยิงยับยับยิงเวอร์เวอร์ก็มีนะครับผมบอกเลยขอประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นชุดนะชุดมี 133 ชุดนะครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เสื้อต่างๆนะครับผม เฮ้ยผมเปลี่ยนชุดดีกว่าชุดนี้มันไม่เท่เลยวะ หรือว่าผมเอาชุดนี้ดีมันก็เท่แอบเท่อยู่นะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าตา FC หรือเปล่าเพราะว่าผมแต่งตัวไม่เป็นเพราะว่าผมใช้แต่ชุดบอทไงเมื่อก่อนผมใครจำได้ที่ผมเล่นไอดีตัวเองอ่ะผมจะเล่นแต่ชุดบอทไงนั่นแหละมันก็ผม
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ID Free Fire และ ROV นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ID น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อป ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ก็เลยแต่งตัวไม่เป็นต้องขออภัยจริงๆนะจุดนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปดูสัตว์เลี้ยงนะมีแพนกวินไหมมีแพนกวินไหมมีแพนกวินนะครับผมสวยเลย ปืนอัปเกรดมี XM8 หรือว่า3นะครับผมแล้วก็ปืน damage 2ประมาณนี้ AK อัตราการยิง1สกาลั่น2มาเอาว่ะโอ้ย XM8 ลั่น1นะครับผมก็เป็นเวล3อะเนาะแล้วก็อาร์คลั่น2นะครับผม ประมาณนี้ SMG ประมาณนี้ไปดู shotgun นะครับผม โอ้โห shotgun ลูกซองแจกพูดง่ายๆเลย แต่เล่นได้แหละแต่เล่นได้นะครับผม ก็ขออภัยจริงๆด้วยถ้าใครบอกว่าแบบไปดูถูกไอดีคนอื่นนะผมแค่พูดเฉยๆสุดท้ายผมก็ดันแดงให้ไม่ใช่เหรอครับน่าจะ ตายหนึ่ง ไปอะ ฮะไอผมเพิ่งยิงคนยิงคนเดียวเองอะไรเนี่ยโอ้โห FC แดงแป๊ดไม่ตาย ตายหนึ่ง เข้าหัว200กว่าไม่ตายหัวแตกครับผม ซ้ำเลย สวยเฮ้ยมาดิ เอาดิมาดิแดงแป๊ด ตายหนึ่ง โอ้ยคิวฟรีด้วย นี่มา มาดิ มาดิหัวแตก นี่มาสวย ไปแล้วตายหนึ่ง ตามเลย อยู่ไหนมันนะหัวแตกครับผม ตายหนึ่ง มาดิ แดงแปดไอ้นี่ก็เล่นไม่เป็น เอาหัวแตกตายหนึ่ง หัวแตกครับผม มาดิ มาดิแม่เดียว มาดิ มาดิแดงแปด โอ้โหแดงแปด ตายหนึ่ง เนี่ยหัวแตกครับผมหมดตี้หมดตี้เอาวะ13 คิวหัวแตกครับผมหัวแตก ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง มาดิ โอ้ยิงไม่โดนตายหนึ่ง15 คิว มาดิหัวแตก17 คิว หัวแตกโอ้โหคิวที่18 18 คิว อันนี้เอาเม็ดเดียว ยิงมาดิโอ้ยิงหัวไม่โดน19 คิวตอนเนี้ยหัวแตกแดงโอ้ยเกือบแดงแปด20 คิว มาดิ ตายหนึ่ง21 คิว มาดิ22 คิว บวก55หัวแตกครับผม โอ้โหยิงนานจัดเลยครับผู้ชมหัวแตก หัวแตก กระสุนเต็มร้อยเลย มาดิหัวแตก เม็ดเดียวเกือบแดงแป๊ดนะผู้ชม แดงแป๊ด มาดิดันไป เฮ้ยผมแพ้ได้ไงวะ ตายหนึ่ง ตายสอง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อ๋อแตกแดงแป๊ดเก็บ3ตายหนึ่ง เอาวะ มาดิ หัวแตก ไม่แน่ไหมอันนั้นนะ หัวแตกครับผม มีไหนไหมปาระเบิดไป ตาย ข้างหน้านะข้างหน้านะมีตัวหนึ่ง ตายหนึ่ง หัวแตกหมด13 คิว บวก60นะครับผม มาดิ มาดิตายหนึ่ง หัวแตกโอ้โหนี่ขนาดวิ่งยังยิงโดนหัวนะผู้ชม เอาจัดว่ะ มาดิตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ข้างหน้ามีนะ หัวแตกครับผม ข้างหน้ามีข้างหน้ามีมันยิงจ่ออยู่มันจ่อแล้วหัวแตก ตายหนึ่งโอ้ยหลังเข้า อี บวก37นะครับผม ขึ้นเป็นไดมอนด์4นะครับผมไปกันต่อเลย มาดิ หัวแตก ตายหนึ่ง แดง มาดิ โอ้ยโอ้ย อ๋อแตก มาดิตายหนึ่ง เอามาอ๋อแตก มีไหมมีไหม มีไหมนั่นนะอ๋อแตกโอ้โหมาดิมาดิ อ๋อแตกแดงแปดมาดิ มาดิหัวแตกหัวแตกหัวแตก ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะ หัวแตก มีไหมนั่นเอามาดิหัวแตก เอาว่าเอาจัดเลยครับผู้ชม หัวแตกครับผม แดงแปด หัวแตกแดงแปด เอาว่า มาดิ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 ออกมาดิหัวแตกครับผมยิงอย่างช้าเลยครับผู้ชมลูกซองไม้เนี่ย บวก49นะครับผมไปกัน
อุ๊ย 300
หัวแตกครับผมแตกหนึ่ง
ไอ้แม็กดำ อ่อนกัน
หัวแตกแตกสอง บวก19นะ
อย่าตายหมดตี้นะ
โอ้ แดงแปด
บูแดง
มาดิเอามาดิ
โอ้ไปไหนวะ
หัวแตกแดงแปด
เหี้ยโป
โอ้ยโดนหาว่าโปเฉยเลย
ตึงจัดก็มึงตึงจัด
<laughs> อะไรครับเนี่ย โดนไปโอ้เข้าหัวไปนะครับผม
มาจาก
ไปเรื่อย
ตายหนึ่ง โดน โดนตายหนึ่ง
รถชนหลัง
ตายหนึ่งเอาไอ้วะไม่มี
ทำไมคนนี้มันเพื่อนจริงบ่อยอย่าง
โดน
เลือดเพื่อนหยุดแม่เพื่อน
โอ้เยอะเกิน ตายหนึ่ง ผมจะไม่เล่นสไนอีก อันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับผม ก็ชุบเพื่อนนะครับผมอุ้ยข้างนอกวงขนาดนี้มีตัวเหรอเนี่ยโอ้โหมันโดนสไนว่ะ ผมว่าผมไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เออนั่นแหละ ปล่อยเถอะ โอ้โหนอกวงขนาดนี้ยังมีคนอ่ะ เกินไป เรียบร้อยนะครับผมขึ้นเป็น heroic ไปที่เรียบร้อยกับ ID นี้ จาก Diamond 3ขึ้นเป็น heroic ก็มียิงเวอร์เวอร์ยิงยับยับก็มีนะครับผมท่านผู้ชมบวก19นะครับผม ก็สาระ heroic ตาที่3ของน้องเขาเลยนะครับผมน้องผู้ชม เอาจัดเลยก็ขึ้นเป็นแดงขึ้นแดงไปที่เรียบร้อยกับ ID นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็ไว้ใจผมด้วยนะครับ อย่าทักเพจมั่วนะครับผมใครที่อยากจะให้ผมดันอ่ะกดเข้าไปในลิงก์เนี่ยดูคลิปนี้อยู่อ่ะถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่กดลิงก์ description อ่ะมันจะมีลิงก์เพจผมและลิงก์เฟซจริงผมกดตรงนั้นแล้วก็เข้าไปทักอย่าค้นหาใน Facebook ไม่งั้นคุณจะเจอแต่โจรมีคน โดนหลอกเยอะมากแล้วก็โดนเอารหัสไปให้นะครับก็อยากเตือนกัน